สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เซลจูนค่ะ
เซลเบิร์ดครับ วันนี้เราอยู่ที่ Suzuki Indy บางหว่า ครับเรากลับมาอีกแล้วนะครับกับ อี พี ที่ สี่ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับกับช่วงกิจกรรม Swift Contest นะครับที่เปิดให้ท่านผู้ชมนะครับหรือแฟนๆ Swift นะครับได้โหวต Swift ที่ท่านชื่นชอบนะครับกับการที่ Swift แต่ละโชว์รูมทั่วประเทศส่งมานะครับทั้งหมดเท่าไหร่นะครับน้องจูน
หกสิบหก คันทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราติดหนึ่งในแปดคันสุดท้ายค่ะ
ครับเหลือแปดคันสุดท้ายแล้วนะครับผมกับ
แปดคันสุดท้ายค่ะ
Swift ตัวนี้ที่เข้าหนึ่งในแปดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมแรงบันดาลใจในการสร้างรถคันนี้นะครับและไอเดียนะครับหรือคอนเซ็ปต์ในการแต่งรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็แรงบันดาลใจนะคะ ในส่วนของการที่เราแต่งน้อง Swift คันนี้ขึ้นมานะคะพี่เบิร์ตภายใต้แนวคิดที่ว่าเราต้องออกแบบรถที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของโชว์รูมและได้ใส่ความเป็นอินดี้สไตล์ค่ะ
ครับ
ที่บ่งบอกความเป็นตัวตนที่ชัดเจนของเราลงไปด้วยค่ะพี่เบิร์ต
ครับในส่วนของไอเดียและคอนเซปต์นะครับในการแต่งรถคันนี้คือทางเราต้องการที่จะฉีกกฎ Swift ที่เราเห็นทั่วๆไปบนท้องถนนนะครับฉีกความซ้ำซากจำเจนะครับที่คนส่วนใหญ่ปัจจุบันจะเน้นแต่งไปในทางสีหวานๆสีลูกกวาดนะครับทำให้เกิดแนวคิดใหม่ๆภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Swift Indy Evolution ฉีกกฎของสายหวานครับ
ค่ะ โดยรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็จะมีทั้งความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ดุดัน ทรงพลัง และดูมีเสน่ห์ โดยที่เราจะเลือกใช้ในส่วนของสีเทานะคะ
ครับ
เป็นสีในแบบฉบับซุปเปอร์คาร์นะคะ และเสริมแต่งด้วยสีเขียว ซึ่งเป็นกระแสแรงอยู่ในณขณะนี้เลยค่ะ ซึ่งสีเขียวนี้ค่ะ เชื่อกันว่าจะนำความโชคดีนะคะ และทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้ค่ะ
ครับผมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งกันว่าสีเขียวเหนี่ยวซับครับ
ค่ะ ก็ตัวนี้จะรวมไปถึงชุดแต่งอินดี้ Limited Edition ที่มีขายที่โชว์รูมเราที่เดียวเท่านั้นด้วยค่ะพี่เบิร์ต
ครับผมในส่วนของชุดแต่ง Indy Limited Edition ตัวนี้นะครับเราได้อธิบายไปใน อี พี ก่อนๆแล้วว่ามีความพิเศษแบบไหนบ้างนะครับผมเราก็จัดเจ้าชุดแต่งตัวนี้เข้ามาสู่รถคันนี้เลยครับ
จะสื่อให้เราเห็นว่ารถคันนี้ผสมผสานความสปอร์ตนะคะ ความ luxury เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวค่ะ
ครับ
และเปิดตัวออกมาแบบสมบูรณ์แบบ
ตัวนี้เราใส่ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดเลยแล้วก็รวมไปถึงภายในด้วยตัวนี้เบาะเราออกแบบพิเศษนะครับลายปักเป็น Indy Evolution เลยนะครับเบาะสีดำตัดด้วยด้ายสีเขียวนะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าแล้วก็คอนโซลภายในทั้งหมดเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยครับ
ค่ะเรายังยืนยันคอนเซปต์เดิมนะคะก็คือสีเทานะคะที่เป็นในแบบฉบับของรถซุปเปอร์คาร์นะคะแล้วก็เราก็เลยเสริมในส่วนของสีเขียวเข้ามาด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเราก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับมาช่วยโหวตให้กำลังใจกับน้อง Swift คันนี้นะครับขั้นตอนง่ายๆครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท swift contest ดอท คอม นะครับเข้าไปที่รูปรถ Swift คันนี้กรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะครับสามารถโหวตได้เลยและอย่าลืมกดแชร์ใน Facebook ด้วยตั้งเป็นสาธารณะนะครับสามารถเชิญเพื่อนเชิญครอบครัวมาร่วมกันโหวตให้กำลังใจได้เพื่อลุ้นรับของรางวัลนะครับมีอะไรบ้างน้องจูน
ก็ลุ้นต่อที่หนึ่งนะคะจะลุ้นรับ iPhone สิบสอง Pro นะคะมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาทนะคะจำนวนสามรางวัลค่ะแล้วก็คูปองเงินสดนะคะมูลค่า สามหมื่น บาทอีก ยี่สิบ รางวัล เท่านั้นไม่พอค่ะพี่เบิร์ดพิเศษสุดๆสำหรับ
ครับ
ลูกค้า Suzuki Indy นะคะที่โหวตรถให้กับน้อง Swift คันนี้ค่ะก็คือจะได้รับ gift card มูลค่า ห้าพัน บาทไปด้วยค่ะ
ครับผมแต่ว่า gift card มูลค่า ห้าพัน บาทจะมีข้อแม้นิดนึงนะครับท่านต้อง
ค่ะ
add เข้ามาที่ ไลน์ แอท Suzuki Indy แล้วก็ส่งหลักฐานการโหวตเข้ามาเพื่อลงทะเบียนนะครับสามารถส่งได้ทุกวันนะครับและเราจะประกาศผลผู้โชคดีนะครับผ่านทางแฟนเพจ Suzuki Indy บางหว้านะครับวันไหนครับน้องจูน
ประกาศผลทุกรางวัลในวันที่หกสิงหานี้ค่ะ
วันที่หกสิงหานี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
ถึงท่านโหวตทุกวันก็ส่งมาทุกวันได้
ได้ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยกรอกข้อมูลให้ท่านอยู่แล้ว
นะครับ ครับน้องจูนตอนนี้มีคนถามมาหลายคนเลยในแฟนเพจก็ดีหรือในช่องทางอื่นก็ดีเขาถามบอกว่าคันนี้ขายไหม
ค่ะ ค่ะ ขายใช่ไหมคะพี่คันนี้ขาย
แล้วขายเนี่ยในราคาเท่าไหร่
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาไปเลย
ออกรถไปเลยครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เอาไปเลย
บาทกับเจ้าน้อง
ค่ะ
Swift Indy Evolution คันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ตอบทุกคำถามแล้วนะครับสำหรับว่าวันนี้ เราอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาช่วยโหวตเป็นกำลังใจให้น้อง Swift คันนี้เป็นแชมป์ Swift Contest
ค่ะ
นะครับแล้วติดตามกับเราใน อี พี ถัดไปได้นะครับว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมานำเสนอใหม่สำหรับ
ค่ะ
อี พี นี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ